สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาหาคุณยายโฮมครับ มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายครับงวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก ครับอ่าคุณยายโฮมกะกำลังสิไป ไปเก็บผักบุ้งบ่ครับคุณยาย
จ้า
อ๋ออ่ามีคนสั่งผักบุ้งบ่ครับ
มีคนสั่งเพิ่นสิเอาสามสิบบาทสามกำกำละสิบบาท
กำละสิบบาท
จ้า
อ๋อก็คือมีออเดอร์มา
จ้า
ให้ไปหาผักบุ้งมาขายให้เพิ่นเอาสามกำ
จ้า จ้า
กำละสิบบาท
จ้า
แกสิได้สามสิบบาทเนาะ
จ้า
อ๋อเอาคุณยายเวลาคุณยายไปคุณยายบ่ย้านน้ำบ่ครับน้ำมันลึกบ่
น้ำเพียงนี้ล่ะ รอเฮือนน้องสาว
บ่ค่อยลึก
บ่อยู่รอวัดเพิ่นออกวัด
อืมครับครับอ่าก็เวลาได้เงินมาก็พอได้มาซื้อหมากซื้อพลูเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับครับคันเราอยู่ซื่อๆนี่มันมันสิเบื่อ
บ่ได้
มันมันสิเบื่อเด้เนาะคุณยายเนาะเฮาเฮาก็หาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ
จ้า จ้า แม่นล่ะ
อืมครับครับครับแล้วคุณยายกินข้าวกินปลายังครับนี่
กินข้าวง่ายแล้วล่ะ
กินเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้าข้าวเช้ากินแล้วล่ะ
ครับ ก็จังหวะผมมาหาพอดี
จ้า
ครับแล้วก็คุณยายโฮมว่างวดนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณยายโฮมฝันแล้วครับแล้วก็ฝันดีนำเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวคุณยายโฮมเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับว่าตะของฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าจังไดครับฝันเมื่อคืนนี้แม่นบ่ครับคุณยาย
จ้าฝันว่าสิไป อันถอนผือลงไปผัดน้ำเพื่อเขาผัดเห็นเต่าลอกกันแท้น้ำท่วมกันแท้
ครับ
เต่าตัวงามงาม
ครับ
มันก็โจมขึ้นมามันก็เห็น เห็นเลขในหลังมันกะสี่ห้าสาม
ครับครับ
ในท้องมันก็ในท้องมันก็ศูนย์ห้าสี่
อ๋อจดไว้แล้วแม่นบ่ครับ
จ้ายายก็ปล่อยลงบาน
ครับครับ
สาธุเด้อให้ยายถือเลขให้โทษให้โชคให้หมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยยายก็วาจั่งสิ
ครับ
ยายก็มากินข้าวง่ายบานกินข้าวเช้า
ครับ
มันก็จบเท่านี้ตัวฝัน
โอ้ฝันสั้นๆ
จ้า
แต่ฝันได้เลขเลย
ได้เลขได้ยายหิวข้าวยายก็มาเฮือนแต่ว่ามันสวยล่ะ
ครับครับ
เด็กน้อยขึ้นโรงเรียนเมื่อแห้งล่ะ
ครับในความฝัน
จ้า
ก็เลยตื่น
ตื่น
ครับรอบนี้คุณยายโฮมฝันนี่ครับท่านผู้ชมครับฝันว่าโตของคุณยายนี่ไปหาผือ
เออว่าแต่บักหอยเชอรี่มาเฟียขาน้ำกระท่วมกันแท้นอนน้ำกระเพียงนี่
ครับครับ ครับ
กายหัวเข่าขึ้นมา
ครับ
ยายตกใจหมด <laughs> ย่านนะ
ก็คือเต่าเต่ามันมา
จ้าโจมก็มาเห็นเต่าต้มบักไงขวดอยู่สัน
มันมาดันขาเต่านี่สีหยังนะคุณยายที่คุณยายว่า
สีทองทองดำดำตามันเป็นบักหาดบักหอดจังสีนาเป็นขวางเป็นมันเป็นลายเป็นลายนะ
ครับอ๋อเต่าสีทอง
เออ ทั้งหนองทรายนะ คือไม่ให้กูขากินโอ้ยบ่ขาดอกเลือดต้นสงสารมันคอยคอยกะว่านะ
ครับครับ
สิมาขากินยังไง หา เต่าเจ้าที่เจ้าทางขึ้นมา เล่นน้ำคอยว่า
อืมครับอ๋อก็คือว่าในความฝันนี่คุณยายเห็นน้องชายนำแม่นบ่นี่
อืม
ครับครับน้องชายเห็นน้องชายก็เลยว่าคือบ่มาให้ข้อย
เออ
อ๋อครับครับแล้วก็คุณยายเห็นตัวเลขเนาะคุณยายเดี๋ยวผมผมเบิ่งตัวเลขนี่ครับคุณยาย
เอาเบิ่ง
ครับครับอันนี้เนาะอันนี้คือคุณยายจดไว้ให้ครับท่านผู้ชมครับคุณยายจดไว้ให้ครับมีเห็นอยู่ตรงหลังเตานี่คือสี่ห้าสาม
จ้า
ครับแล้วก็เห็นอยู่ตรงท้องเตา ศูนย์ห้าศูนย์ห้าสี่บ่ครับคุณยาย
จ้า
ครับเลขสี่ เลขสี่นี่เลขสี่สมัยก่อนเขียนแบบนี้บ่ครับคุณยาย
จ้าคอยเขียนแบบนี้คอยจะเขียนแบบนี้นี่คอย เขียนมาเป็นเลยสิ
อ๋อ
เขียนมาใครเป็นปันใด
ครับเลขสี่สมัยก่อนมันสิคล้ายๆมีหัวนำเนาะคุณยาย
จ้าเขาโรงเรียนกันเลขสี่ตะกี้ละเขียนจังสี่ละ
อ๋อ อันอันนี้บ่ครับคุณยายอ๋อเลขสี่สมัยโบราณ
เออนี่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 
อ๋อสิมีสิมี
สี่ห้า
สิมีคือมีหัวนำเลขสี่สมัยก่อน
จ้า จ้า
อ๋อครับสี่ห้าสามกับศูนย์ห้าสี่
จ้า
ครับครับ ว่าถ้าบ่รีบจดไว้นี่ลืมเลยเด้เนาะคุณยาย
แม่นล่ะอย่าลืม
ครับครับ คือคุณยายเพิ่นจดใส่กระดาษไว้ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาเขียนใส่กระดาษให้ผมอีกเที่ยหนึ่งครับก็คือเลขตัวนี้ครับอ่าเป็นเลขสองขุม
จ้า
ครับที่เห็นอยู่บนเตาสีทองครับอยู่ข้างหลังเตากับอยู่ตรงท้องเตาเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
แล้วคุณยายมีความเชื่อว่าน่าสิเป็นเต่าเจ้าที่เจ้าทางบอกคุณยาย
จ้า
ครับ
ไปลบผืออยู่น้องแบกสนั่งจากไกลบ้านนะมันมีผีหลายนะแถวนั้นนะเจ้าที่เจ้าทางไปผืออย่างกับพันหมากพันผู้ไม่บอกกล่าวเพิ่นก็ดีใจตัว
อืม
เพิ่นก็บ่เฮ็ดอิหยัง
อ๋อ
มื้อนั้นยังว่าตอนเที่ยงล่ะอีหนึ่งเมาเหล้า
ครับ
ไปงมบักหอยละว่าเด็กน้อยภาคเที่ยงนะตามตามตายอยู่ในหันเลยน้ำเพราะเพียงนี่ในไหหน้าใต้คอหลอเลยอีนั่นอีกระจินนั่น
โอ้ย ครับครับ
เนี่ยเนี่ยกลางบ้าน
อืมเพิ่นตายอยู่หั่น
ตายอยู่หน้าทุ่งนา
ครับครับอู้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณยายเนาะ
เออ พอดีเท่านึงมันพ่อท้องนะลูกแล้วเขาเอิญพ่อบอกสอง
ครับ
ตอนเที่ยงกิน ยังมันเศร้า กินเขาง่ายเลย ลงไปหนองผือนะ
ครับ
ไปโง่บักหอยตายอยู่น้ำนั่นตัวนั้นคือกัน
เอา
ตายเขาเขาโจมขึ้นมาไปสองคนนะลูกกับไป
ครับ
บ้านเท่านึงมันไม่ลูกกันเลยเอาเท่านั้นขึ้นมาบ้าน
ครับ
เอามาหงายอย่างได้อันในหนทางวางเฮียนสองสามหลังทางออกไปท่านขุนมันโคกนะ
ครับครับ
เอ้ยคนไปบึงมาสั่นเขาไปบึงแล้วเขายานคอย
ครับก็คือรอบนี้นี่คุณยายฝันเห็นสถานที่แห่งนั้น
จ้า
เนาะตรงที่ว่ามีคนตายใส่สองคนนี่
จ้า จ้า
ครับแล้วคุณยายก็ได้ไปหาผือ
ตายเขาก็หามขึ้นมานะ
ครับครับ อืม
ลูกเพิ่นสองคนพ่อเพิ่นผู้หนึ่งมากันผู้มานํกันอีกผู้ชายผู้หนึ่งนะเท่านั้นที่
ครับครับ
เอ้ยปฏิญาณว่าจันตัว
แปลว่าตรงที่คุณยายฝันเห็นนี่มีคนตายใส่ดุ
เออ คนตายดูดูตัวน้องตัวนี้
ครับครับ
ผีหลาย
ครับแล้วในเรื่องจริงนี่ในชีวิตจริงนี่คุณยายไปหาผือประจำบ่ครับ
โดนๆไปทีหนึ่งไปเบิ่งผือว่าแต่มันปรุงนาฝนตกหนานี่ล่ะมันมันบ่ปรุงมันปรุงได้ได้หน่อยมันว่านั่นยากกับลกเอามากำหนึ่งก็ขึ้นมาบ้านมากินข้าวเช้า
อ๋อคุณยายบ่ย้านบ่
บ่บ่ยันคนก็ ย่างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นำมื้อนั้นน่ะไถไร่ไถนาอยู่
อ๋อ ครับครับ อืมแล้วก็มาฝันเห็นอีกเนาะคุณยายเนาะแต่แต่ฝันเห็นรอบนี้คือฝันเห็นเต่าแต่คุณยายคิดว่าน่าจะเป็นเต่าอ่าเจ้าที่
จ้า จ้า แม่นล่ะ
ครับเป็นสีทองแล้วก็เพิ่นก็ให้โชคนำคือเห็นตัวเลขเนาะคุณยายเนาะ
จ้า จ้า
ตัวเลขนี่คุณคุณยายเป็นสีอิหยังอยู่ตรง ตรงหลังเต่านี่
สีทองทองวันหนึ่ง
อ๋ออยู่ท้องก็เป็นสีทองทองคือกัน
จ้า
อืมครับครับ ฝันนี่คุณยายบ่ทันได้เว้าสู่คนอื่นฟังบ่ครับ
บ่
ก็คือรอผมมา
จ้า
รอมาเว้าสู่ผมฟัง
อืมคือเที่ยนี่มันเขาฝันดุนล่ะ
ครับครับ
ฝันว่างูตรงอ่างงูสองตัวแลปื้อปื้อก็กล้วยก็ท่วมหัวเนาะว่าในสวนไข่มันเฮ้ย
ครับ
มันเกี่ยวกันค่อยว่าให้น้องสะใภ้เขาก็ไม่แหละ มันเลขมันสิออกสองศูนย์ยี่สิบบ่เพิ่นก็บ่ซื้อมันก็ออกอีหลีเด้อนะค่อยก็บ่ซื้อกันฝันหลายปีแล้วว่า
อ๋อที่ว่าฝันเห็นงู
เอองู
และตีตีเลขสองศูนย์นั่นบ่ครับ
เออไข่มันกับมันก็เป็นสองมันไข่มันก็เป็นศูนย์นะเขากับฝันอย่างที่นะ
ครับ
มันก็ออกอีหลีบานโอ้ยไม่แหลกกับบ่ซื้อนั่นในกกกล้วยอยู่ว่างั้นฝากอัน
อืม
ฝากเฮียนเขาไปวันหัน
ครับอ๋อฝันเห็นหมองนั่น
เออ
ครับครับ อืม โอเคครับคุณยายครับประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะครับครับท่านผู้ชมครับก็คือรอบนี้ครับคุณยายโฮมครับฝันได้เลขเลยครับฝันว่าตัวเองไปหาผือผือก็คือ
จ้า
ผือนี่
มาตำศาสตร์
ที่ว่าเขามาเฮ็ดศาสตร์เนาะเขามาตำศาสตร์นะครับท่านผู้ชมคือเขาไปตัดมาแล้วเขากะเอามา
จ้า จ้า
ปอก
ตากแดดซะก่อน
เอามาตากแดดเนาะ
ตัดหัวตัดดอกก็ตากแดดมันเหี่ยวก็ซอยหวาน
ครับ ซอยเอาเป็นไอ้
ซอยแล้วก็มาตำย่อมสีแดงสีเขียวไว้ตีบัดก็ตำตีบัด
ครับเฮ็ดศาสตร์
ตำอยู่นี่นี่จ้า
ครับ ก็คือรอบนี้คุณยายไปหาผือครับแล้วก็ไปเจอเต่าครับไปเจอเต่า แล้วก็เต่านะเป็นสีทองเนาะคุณยายครับพอเอาขึ้นมาดูปุ๊บ
จ้า
อ่าเห็นตัวเลขตรงหลังเต่าก็คือสี่ห้าสามแล้วก็คุณยายก็ดูตรงท้องของเต่าก็เป็นศูนย์ห้าสี่ครับเห็นเลขสองขุมครับ
จ้า
ก็คุณยายเชื่อว่าเต่าตัวนี้น่าจะเป็นเต่าเจ้าที่ที่มาให้โชคเนาะคุณยายเนาะคุณยายก็ปล่อยเต่าตัวนี้ไปครับ
จ้า
ก็มีแค่นี้ครับความฝันของคุณยายโฮมครับ ตัวเลขก็สองคุ้มก็อย่าลืมตัดด้วยครับ งวดของวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก ครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณยายโฮมมากๆครับ ที่มาเล่าแนวทางความฝันแบ่งปันตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาดูครับก็ขอบคุณคุณยายมากๆครับ คุณยายครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะคุณยายเนาะ
ขอให้เพิ่นมีสุขมีลาภมีถือเลขถือหวยให้มันลำลำรวยๆสาธุ
สาธุครับคุณยาย
ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้